สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับเป็นเสาร์ของวันที่ 22 กรกฎาคมครับ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาชมงัวผมนะครับ เปิดราคางัว หน้าคอกของผมเองนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ลูกนะครับ สูงประมาณ160นะครับ ตัวนี้ พ่อแม่พี่น้องสามารถ เอาไปปรับปรุงแต่งให้มันกินมันอ้วนได้นะครับ ตัวนี้โค้งใหญ่ครับ เป็นบามันนะครับ เป็นแม่ลูกนะครับ ตัวนี้ แม่ลูกได้พอ ลูกเป็นตัวแม่นะครับ ตัวแม่นี่นะครับแลนมานี่นะครับ เป็นลูกตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือแม่ลูกเขานะครับ ได้ลูกจักตัวแล้วพอนี่ ลูกแรกนะครับ ตัวนี้เป็นลูกแรก ราคา 68,000นะครับ ตัวนี้68,000 บาทนะครับ แม่ลูกนะครับ พร้อมลูกเลย โครงสร้างใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เครื่องกระดำอยู่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เครื่องดำแต่ว่างัวนี่ ลูกกินนมเก่งนะครับก็ยังอยากจอยอยู่นะครับ แต่ว่าเราสามารถไป ปรับปรุงแต่งได้นะครับ ตัวนี้
จอยน้ำยังมันอยู่ของโลมมันของมันหนอก
งัว ลูกหนึ่งนะครับ สีสันงามครับ สีงาม สีแดงงามนะครับ ราคาอยู่ที่68,000 บาทนะครับ สูงประมาณ160ขึ้นนะครับ เพราะว่า160กว่าแน่นอน เพราะว่าสูงไล่ๆกันกับผมเลยตัวนี้ เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องมาชมอีก แม่หนึ่งนะครับ เป็น โคมแม่ลูกคือกันนะครับ
บามันแท้ตัวนี้
บามันนะครับ ตัวนี้บามัน
ตัวนี้
บามัน นี่นะครับ ตัวแม่นะครับ ตัวนี้ตัวลูกนะครับ ลูกเป็นตัวผู้นะครับ สีแดงนะครับ สีแดงเข้มกว่าแม่นะครับ ตัวนี้ เปิดราคาอยู่ที่
63,000
63,000นะครับ ตัวนี้63,000 บาท 63,000 บาทนะครับ ให้ลูกเมื่อไหร่เจ้าตัวพอ
ตัวเดียวคือเก่า
ให้ลูกแรกคือกันนะครับ ลูกแรกคือกันนะครับ
นั่นลูกมันตัวใหญ่
ตัวนั้นลูกตัวใหญ่นะครับ ลูกนี่คือตัวผู้ตัวแม่เนี่ยเป็นลูกของ แม่ใหญ่นะครับ แม่โครงสร้างใหญ่นะครับ ตัวนี้พ่อแม่พี่น้องสนใจกะ ติดต่อผ่านเบอร์ผมนะครับ เบอร์บ่าวรุทธนะครับ 0828503966 นะครับพิกัดงัวก็อยู่ ศรีสะเกษนะครับอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวผมสิให้พ่อแม่พี่น้องชม โคมต่อไปนะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีก ตัวหนึ่งนะครับ แม่บ่มีลูกนะครับ เฉพาะแม่นะครับ ขายเฉพาะแม่นะครับ เมื่อวานนี้มีลูกหนึ่งมาแล้วนะครับกำลังท้องเดือนเคิงอีกนะครับ สมโตนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 68,000 บาทครับ 68,000 บาท สูง165ขึ้นนะครับ ตัวนี้ ว่าตัวนี้รูปร่างดีนะครับ เป็นแม่บอกนี่งามแห้งนะครับ ตัวนี้ แนะนำเลยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้คือ โค้งใหญ่นะครับ โค้งใหญ่สีสันก็ได้ครับ เครื่องดำอีกได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ ตัวนี้ ขาก็ใหญ่ครับ โค้งสร้างดีครับ ราคาอยู่ที่ 68,000 บาทนะครับ ราคาก็ต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้ทุกโคมนะครับ ตัวนี้ คันผู้ใดสนใจก็ ติดต่อมา หาผมคือเก่านะครับ เบอร์กะ082นะครับ850 3966นะครับงัวนี่คุ้นแห้งนะครับ เบิ่งครับแม่ผมก็จับได้นะครับ ตัวนี้ แม่ผมสูง155นะครับ ประมาณ นี่ก็คืองัว ด้านข้างก็ดีครับ
ไหนกันเดินหอนอยู่บ่ล่ะนี่
ด้านหน้าก็ดีครับ
นั่งเก่าโฮมน้ำ
ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกโคมหนึ่งนะครับ แม่ลูกนะครับ สีแดงเข็มนะครับ ลูกกับลูกแม่นะครับ ตัวนี้ ลูกแม่ลูกเป็นลูกซีวายนะครับ ตัวนี้ ลูกให้ลูกซีวายนะครับผสมซีวาย ด้านท้ายนะครับ เครื่องดำนะครับกกหางใหญ่ครับ ขายาวใหญ่ดีนะครับ แต่แม่นี่คือลูกนะครับ ลูกนี่เป็นเพศแม่ได้เครื่องคือกันนะครับ เครื่องดำคือกันนะครับ ลูกเป็นซีวาย ลูกผสมซีวายนะครับซีวายลูกผสมซีวาย ราคาอยู่ที่95นะครับ95,000 บาทนะครับตัวนี้
ต่อได้
ต่อราคาเนี่ยต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้ให้ลูกจักตัวละพอ
ลูกมันนี่ลูกตัวที่สาม
ตัวนี้คือ
ตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองลูกตัวที่สามนี่บ่ทันได้สมเนาะ บ่ทันได้สมให้ลูกมาแล้วสองกับตัวนี้นะครับ แต่ว่าท้องนี่ยังบางอยู่นะครับ เพิ่นว่าบ่ทันได้สม
แล้วซุ่มนั่นสมหมดแล้วเด้อซุ่มเอามาสุด
ครับ นี่คือ รูปร่างดีนะครับแต่ว่าลูกนี่งามแห้งนะครับลูกเดี๋ยวผมสิพาทายลูกให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ 95,000 บาทครับ ลูกเป็นลูก CY นะครับตัวนี้ ผสม CY ตัวเพศเมียนะครับเพศแม่ลูก หางดีครับ ขา ใหญ่ดีนะครับยาวใหญ่ดีนะครับเครื่องดำนะครับตัวนี้ เอาไปเลี้ยงได้สวยๆเลยครับ สวยๆเลยครับตัวนี้เอาไปเลี้ยงได้ เดี๋ยวชมแม่ต่อไปครับ
เอาตอนนี้มาจับแม่นั่นจ้ะไอ้ท่านี้จับจังนั้น 85เอา
นี่นะครับอีกโคมหนึ่งนะครับ ลูก ตัวนี้ลูกแรกนะครับลูกกับลูกแม่คือกันนะครับตัวนี้ ลูกเพศแม่คือกันนะครับ
มามัดแม่หน่อยก่อน
ลูกเพศแม่คือกัน ลูกแรกนะครับเพิ่งให้ลูกแรกนะครับ เดี๋ยวเบื้องด้านท้ายครับเครื่องดำนะครับตัวนี้หางกระยาวเป็นผัวดีครับ หางยาว เป็นผัวดีครับตัวนี้สีแดงเข็มคือกันนะครับสีแดงเข็ม
85เด้อ
85,000 บาทนะครับ แม่ลูกนะครับมีลูกพร้อมนะครับ ลูกกับเพศแม่นะครับเดี๋ยวผมสิ ทายลูก เพิ่มเติมให้เบิ้งนะครับ นี่นะครับแลนหาวแห้งนะครับ สิได้ทายป่ะนี่ ตัวไซเมาเนี่ยเป็นลูกอีกแม่หนึ่งนะครับลูก95,000พอตัวนั้น ลูก95,000นะครับตัวบ่มีเมาเนี่ยนะครับลูก85,000นะครับ แม่ลูก85,000นี่คือลูกตัวนี้นะครับ เครื่องดำคือกันครับ เครื่องดำคือกันผู้ใดสนใจนะครับโคมนี่นะครับ ชุดนี้ก็สามารถติดต่อผ่านผมมาได้นะครับ เบอร์กับ082นะครับ850 3966นะครับ ชุด เป็นสุดเป็นสุดไปเลยนะครับตัวนี้ เปิดง่วงงามคอกเบารูดเองนะครับคอก ใครอยากได้แม่พันธุ์แม่บอกนะครับก็ติดต่อผ่านผมได้นะครับ หลากหลายราคานะครับจริงๆเราก็มีอยู่ในคอกอีกนะครับแต่ว่าบ่ได้ทายเบิร์ดนะครับทายเอาเฉพาะ เป็นเซตนี้ก่อนนะครับ หาวแห้งนะครับ หาวดีดองๆเลยนะครับตัวนี้ นี่คือเซตของมันเลยนะครับคู่โคมนี่เลยครับแม่ลูกครับ นี่คือโคมของเขาเลยครับ ขันมากขันยังกะติดต่อได้ครับ ราคานี่ต่อรองกันได้นะครับ ราคาต่อรองกันได้ อยากได้แม่งัวแม่ลูกงามๆนะครับ ไปเลี้ยงไปเป็นแม่พันธุ์นะครับ ติดต่อผ่านมาได้เลยนะครับ งัว เพราะว่าคอกผมนี่ ขันบ่งามผมก็บ่อยากเอามาโชว์พ่อแม่พี่น้องคือกันนะครับ บ่อยากเอามาให้เพิ่นเบิ่งนะครับ ขันบ่งามผมก็ เอาไปขายตลาดนัดนะครับเอากันง่ายๆเลยขันงัวบ่งามนะครับ ผมก็สิปล่อยลงตลาดแต่ว่า ขันงัวได้งามๆผมก็สิคัดไว้นะครับคัดไว้ถ้าเลี้ยงเองนะครับขายบ่ได้ก็เลี้ยงเองประมาณนี้ครับ นี่คือลูกของซีวายไซเมานะครับ เป็นเพศเมียนะครับ ลูกเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ3 เดือนกว่าๆนะครับ
3 เดือนกว่าเจ้าของก็บอกเลย
ครับ ลูกประมาณ3 เดือนกว่าครับ หยอกกันยังขนาดเลย หาวแห้งนะครับ นี่คือแม่นะครับ โคมนี่95,000นะครับ ลูกเป็นลูกซีวายนะครับ ให้ลูกซีวายที่ท้ายให้เบิ้งเมื่อกี้นะครับ ครับก็ได้ชมไปแล้วนะครับงัวทั้งเบิร์ดนะครับ ที่ปล่อยออกมานะครับ ที่ อยากเปิดราคานะครับหนาคอกมานี้นะครับคันสนใจโคมใดคู่ใดนะครับ แบบใดนะครับถึกใจก็โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ หรือว่าอยากให้ผมหาให้แบบใดนะครับ สเปคแบบใดนะครับสิไปเป็นแม่บล็อกเอาไปเลี้ยงเอาไป เบิ่งนะครับก็ สอบถามหรือว่าติดต่อผ่านผมมาได้นะครับผ่านทางโทรศัพท์หรือว่าผ่าน YouTube มาได้นะครับมื้อนี้นะครับ ผมก็ขอ ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับ สวัสดีครับ